สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับ เป็นเวลาตีสองสี่สิบแปดนะครับ คือเราจะมารีวิว gaming gear กัน เป็นตัวหูฟังบลูทูธนะครับ ยี่ห้อ ZNT โอเคครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เพราะว่าตอนนี้มันตีสองกว่าเกือบตีสามละงั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวยามดึกกันนะครับ สำหรับข้างหน้ากล่องนะครับ ก็จะมีเขียนไว้ว่า ZNT เนาะแล้วก็มีรูปตัวหูฟังนะครับ GamePod Wireless Gaming Earbud นี่ก็จะเป็นข้างหน้า ข้างๆกล่องก็เป็นแบบโทนดำเขียวนะครับ สำหรับข้างหลังกล่องนะครับ ก็จะเป็นรูปของตัวหูฟัง แล้วก็ตัวกล่องใส่นะครับ ที่เป็นเคสของตัวหูฟังนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้มี game mode แล้วก็ music mode สเปคของเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับหนึ่งเลยก็จะเป็นบลูทูธแบบเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ จะมีการเชื่อมต่อที่รวดเร็วนะครับ delay น้อยนั่นเอง Input Power อยู่ที่ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ตัวเคสของหูฟังนะครับมีความจุอยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนความจุของตัวหูฟังอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิแอมป์ต่อ หนึ่ง ชิ้นน่ะก็เท่ากับว่า สอง ชิ้นจะใช้แบตอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นั่นเอง ถ้าเกิดเราชาร์จไฟตัวเคสจนเต็มนะครับ สามารถชาร์จตัวหูฟังได้ทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันนะ การกันน้ำอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ สามารถกันฝุ่นแล้วก็กันน้ำที่แบบกระเซ็นมาได้นะสำหรับความถี่นะครับอยู่ที่ สองจุดสี่ศูนย์สอง ถึง สองจุดสี่แปดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นโปรโตคอลที่ support นะครับ ก็มีตามนี้เลยเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกล่อง โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่านะครับ มาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ กล่องเป็นแบบสไลด์นะครับ ก็สไลด์อย่างนี้เลย มีตัวพลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดออกมา ก็จะเจอกับตัวกล่อง แล้วก็ตัวหูฟังนะครับ ภายในกล่องนะครับก็จะเป็นใบคู่มือ เป็นตัวจุกยางนะครับ ไว้สำหรับเปลี่ยนของตัวหูฟัง แล้วก็เป็นสายชาร์จ เป็น Type C นะครับ ประมาณนี้ ของที่แถมมาในกล่องสำหรับตัวแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเคสของหูฟังนะครับ ผมว่ามีดีไซน์ที่แบบสวยเลย คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปิดนะครับ มันจะมีไฟอย่างนี้ เป็นไฟสีเขียวนะครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนสีของไฟได้นะ ส่วนตัวฝานะครับ เป็นฝาแบบแม่เหล็ก มันจะดูดติดกันแบบนี้เลย ถือว่าแข็งแรงนะครับสำหรับตัวเคสของหูฟัง ตัวหูฟังก็มีไฟสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาหูฟังไปชาร์จก่อนนะ นี่ก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ เพื่อชาร์จไฟ ตอนนี้คือกำลังชาร์จอยู่นะ ตัวกล่องผมว่ามีลักษณะเหมือนดวงตา มีตาสองข้าง คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะมันมีไฟแล้วมันแบบมันดูเท่ดีนะครับ ผมว่ามันสวยดี เดี๋ยวผมขอชาร์จไฟสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบแล้วก็รีวิวกัน เพียงแค่เราเปิดบลูทูธนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับตัว ZNT GamePod อย่างนี้เนาะ กดเข้าไปนะครับ สักครู่แป๊บเดียวเลย มันก็จะเชื่อมต่อให้นะครับ นี่เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว คือตอนนี้เราสามารถใช้ตัวหูฟังได้แล้ว ซึ่งเจ้าตัวหูฟังตัวนี้มันเป็นระบบแบบสัมผัสนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมกดอย่างเงี้ยหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการเพิ่มเสียง คือข้างขวาใช้เพิ่มเสียงนะครับ ส่วนข้างซ้ายใช้ลดเสียง นี่นะครับ อันนี้ผมกดตรงข้างซ้ายนะ หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ แล้วกดหนึ่งครั้งอย่างนี้นะครับ แค่แตะๆเฉยๆ จะเป็นการลดเสียงของตัวหูฟังนะครับ ถ้าเกิดเราไปกดทางด้านขวาตรงนี้นะครับ หนึ่งครั้งจะเป็นการเพิ่มเสียง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในฟังก์ชันของเจ้าตัวหูฟังตัวนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากดค้างไว้สามวินะ หนึ่ง สอง สาม จะเป็นการเรียก Siri นะครับ เห็นไหม มีขึ้นมาแล้วนะครับ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่อยากได้ Siri นะครับ เราก็กดค้างไว้สามวิ หนึ่ง สอง สาม นะครับ Siri ก็จะหายไป สำหรับฟังก์ชันการกดสามวินะครับ ข้างซ้ายก็คือการเรียก Siri นะครับ ส่วนข้างขวา ถ้าเกิดเรากดสามวิอ่ะ หนึ่ง สอง สาม มันจะไม่ได้เป็นการเรียก Siri ออกมานะ แต่มันจะเป็นการใช้ฟังก์ชัน game mode แล้วก็ Music Mode ของภายในหูฟัง ตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้งานนะ เราก็กดกดตรงตัวหูฟังเลยสักห้าวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับ ตอนนี้หูฟังได้ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการใช้งานหูฟังนะครับ เราก็กดไปที่เดิมเลย อย่างเงี้ย แตะเบาๆนะครับ สักห้าวิ เนี่ย หรือว่าจนกว่าจะมีไฟสีเขียวขึ้นแบบเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือหูฟังใช้งานได้แล้ว แต่เวลาเราเปิดปิดหรือว่าใช้ฟังก์ชันต่างๆ ตัวหูฟังอ่ะมันจะมีเสียงบอก อย่างเช่น power on power off game mode music mode อะไรเงี้ย มันจะมีการพูดอยู่ในหูฟัง ก็คือง่ายต่อการใช้งานนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นโหมดของ music mode เนาะ Music Mode อะผมคิดว่ามันจะมีความแน่นของเสียงที่มากกว่า Game Mode อยู่นิดนึงนะครับ แต่โดยรวมๆนะครับถือว่าไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะ โหมดเกมนะครับก็สามารถเอามาฟังเพลงได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือโหมด Music นะครับ อันนี้คือโหมดเกมนะครับ อันนี้คือโหมด Music นะครับ ความแตกต่างมันคือนิดนึงนะครับ ผมรู้สึกว่าโหมด Music อ่ะมันจะมีความแน่นของเสียงที่มากกว่า เป็นประมาณนี้นะครับ ในการเล่นเกมนะครับ ตัวหูฟังตัวนี้ถือว่า delay น้อยนะ เดี๋ยวผมจะลองยิงปืนให้ทุกท่านได้รับชมแล้วกันนะครับ เสียงจะออกมาจากตัวหูฟังตัวนี้นะครับ Reload ตัว delay นี่ผมว่าน้อยเลยนะ เนี่ยพอเรายิงออกไปปุ๊บอะเสียงก็ออกมาตามเลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับ สามารถแยกเสียงซ้ายขวาได้นะครับ สมมุติว่าเสียงมาจากทางซ้าย หูฟังทางซ้ายมันก็จะดังนะครับ แต่ถ้าเกิดเสียงมาจากทางด้านขวานะครับ หูฟังด้านขวาก็จะดังเนาะ เป็นประมาณนี้ ส่วนพวกเสียงเดิน เสียงปืน เสียงระเบิด เสียงเท้าอะไรพวกนี้ก็คือได้ยินอย่างชัดเจนเลยนะ เอาเป็นว่านะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่เอาไว้ใช้สำหรับดูหนังฟังเพลงเนาะก็แนะนำให้เปิดโหมด music แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เสียงมันมีความแน่นยิ่งขึ้นนะครับ ได้อรรถรสในการฟังเพลงยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครเล่นเกมก็ไปกดที่โหมดเกมนะครับ มันจะทำให้การเล่นเกมของเราสนุกยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นหูฟังตัวหนึ่งเลยที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ตัวนี้ราคาไม่ถึงพันนะ เป็นหลักร้อยเท่านั้นนะครับ แต่คุณภาพของเสียงนะครับ ตัวนี้คือเบสหนักใช้ได้เลยนะครับ เสียงกลาง เสียงสูง เสียงต่ำถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ผมคิดว่าโอเคเลยแหละในเรทราคานี้นะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็ลองไปดูกันได้เนาะใน Lazada นะครับผม โอเคครับผมงั้นในวันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะรีวิวต่อแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย ไปจ้า